4.3 ค่ะ ขออนุญาตจัดงานต้อนรับผู้อำนวยการโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยค่ะ เรียนเชิญผู้ตรวจประเมินค่ะ
ผมอยากฝากคนที่ขอมานะเรื่องนี้ คือผมว่าให้ถอนเรื่องดีกว่า นะคือเรื่องอย่างเงี้ยข้าราชการเราเดี๋ยวนี้ก็ไม่ทำกันแล้วนะฮะ เอาพูดแค่นี้นะ มาจะมาก็มาแบบเงียบๆไปสิจะมาอะไรเราไม่ต้อนรับเข้าโรงเรียนไม่ได้หรือไง ก็ คือแจ้งกลับไปอ่ะนั่นเลยทำแบบเงียบๆกันเถอะ นะฮะคือวัฒนธรรมตรงนี้มันต้องเลิกได้แล้วนะครับ ควรจะเลิกแล้วต้องเลิก นะครับ นะเอาอย่างนั้นแล้วกันนะโดยเฉพาะในสถานการณ์อย่างนี้มัน ไม่ควรที่จะจัดเลยนะครับ